แม่ช้าง ลูกช้างมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใครรู้บ้าง แม่ช้างจะอุ้มท้องช่วงระยะเวลาอยู่ระหว่าง
ใน
18 ถึง 24 เดือนหรือ 2 ปียาวๆกันไปเลยลูกช้างเพศผู้มักจะอยู่ในครรภ์มากกว่าลูกช้างเพศเมีย
โดย
ลูกช้างจะได้รับสารอาหารและภูมิคุ้มกันผ่านทางรกและอยู่ในท้อง
ผ่าน
โดยรกจะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างสายสะดือจากตัวลูกและ
ฝั่งผนังมดลูกของแม่ช้าง เมื่อลูกคลอดออกมา แม่ช้างจะใช้เท้าสัมผัสเพื่อกระตุ้นการหายใจ และใช้งวงดูดเอาสิ่งคัดหลั่งต่างๆ ที่ค้างอยู่บนตัวลูกออก เพื่อให้ลูกสามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง และยืนขึ้นเพื่อดูดน้ำนมจากเต้าของแม่ด้วย นมน้ำเหลืองหรือโคลอสตรัมนั้นถูกผลิตออกมาใช้ช่วงแรกของการคลอด และหากลูกช้างได้รับนมน้ำเหลืองภายใน 72 ชั่วโมงแรก จะช่วยส่งต่อสารภูมิคุ้มกันผ่านทางการดูดซึมและผนังลำไส้ของลูกได้ดียิ่งขึ้น นอกจากความรักความอบอุ่น การป้องกันจากแม่แล้ว การสอนทักษะการหาอาหาร การอยู่ร่วมกันกับแม่จนถึงช่วงอายุที่เหมาะสม ยังทำให้ลูกช้างได้ผ่านกระบวนการขัดเกลาทางสังคมหรือ socialization จากแม่อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลเรื่องการส่งต่อภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูกช้าง จากอาจารย์บิ๊ก ศาสตราจารย์ปฏิบัติการ นายสัตวแพทย์ดร.ฉัตรโชติ ทิตาราม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่